นักเรียนขน Resistance Band มา เพราะว่าอยากให้ผมสอนใช่ไหม
ใช่
จะเอาไปเล่นเองที่บ้าน ก็คือไม่ต้องมีเทรนเนอร์แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
มีก็ดีครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเล่นอะไรอ่ะให้เลือกเลยว่า จะเล่นกล้ามเนื้อมัดไหนก่อนอยากได้อะไร อ่ะเดี๋ยวจะสอนให้
หลัง
เอาหลังก่อน
อืม
หลังก็ต้องเส้นหนานิดนึง
อืม
นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแข็งแรง เล่นแล้วโฟกัสยาก อ่ะเอาเส้นนั้นนะเอาสีม่วงไป วางขาขนานกันแค่นี้ เห็นไหมยิ่งขากว้างก็จะยิ่งต้านเยอะ ดึงไม่ค่อยได้เห็นไหมมันต้านเยอะไง เห็นไหมยิ่งขาแคบก็จะยิ่งดึงได้ง่าย แค่นี้จับแค่นี้ นะครับ จับต่ำๆถ้าเป็นผมนะ ผมจับแค่นี้ แล้วผมก็ย่อลงแล้วดึงบีบศอกแค่นี้ แล้วปล่อย ถ้าเราจับสูงมันก็ได้ แต่ว่ามันง่าย ให้คานมันสั้นๆอ่ะ ให้เชือกมันสั้นๆ มันก็จะต้านเยอะแค่นี้ แล้วก็จับไว้ ถ้าคนไหนที่มือไม่ค่อยมีแรงเราก็พันรอบหนึ่งจับอย่างนี้
แล้วขึ้นต้อง
เห็นไหม
จะช้าหรือเปล่าหรือว่าขึ้นช้าหรือว่าขึ้นเร็วลงช้า
ทำหลัง ขึ้นนะครับ ค้าง แล้วปล่อยช้าๆ อารมณ์เหมือนเล่นเคเบิลเลยอ่ะลองเล่น feel ดูอ่ะลองดู รอดไหม ดูทรงแล้วถ้าไม่รอดต้องกลับไปเล่นเครื่องเหมือนเดิม
เล่นอันนี้เป็น มานี่
ใช่
ต้องไป
เวลาเล่น barbell bent over row เล่นยังไง ก้มไปข้างหน้านิดนึง นะครับ ปล่อยมือสบายๆลงไป ดึงเข้าสะดือค้าง ดึงศอกขึ้นมาค้างลองเกร็งค้างไว้สัก2 วิ แล้วผ่อนลงช้าๆดึงขึ้นใหม่ โอ้ทำได้ดี 3เอาลองปรับมุมให้ต่ำลงนิดนึงก้มมาหน้า 4ไปช้าๆ 5ลงไม่ต้องสุดลงแค่นี้พอ 6 7เอาลองดู 8 9นี่จะโดนหลังส่วนกลางไหม 10เอาลองฝึกดู 11เล่นเล่นเร็วไปหน่อย 12ลงช้าๆดึงแล้วค้างข้างหลังบีบแม้ศอกมันยังกลางอยู่เลยศอกบีบไปข้างหลังดิ ต้องให้สะบักบีบเข้าไป5ไป 16 17รู้สึกแต่ว่าไม่มากเพราะว่าค่อนข้างแข็งแรง 18 19 20นะครับโอเคปล่อย มันเป็นแรงต้านมันจะทำให้ feel เหมือนเล่นเครื่องก็เป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
มันเป็นน้ำหนักเบาคุณลอง เหยียบ2เส้นดูคราวนี้คานมันก็จะสั้นลงขนาดเห็นไหมแค่นี้เอง อันนี้จะยากเลยดึงแค่นี้
อย่างนี้ก็ได้เหรอพี่
ได้ลองเล่นดูนี่โคตรโดนลองดู ผมว่าจะเป็นประโยชน์นะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณเลยนะเนี่ย ก้มต่ำๆนิดนึงถ้ามันยากก็ขาแคบนิดนึงลองดูแอนโอขึ้นดึงขึ้นมา1ช้าๆ2อันนี้น่าจะได้12ครั้ง3 4ดึงศอกไป5 6เป็นไง7 8โอ้เล่นเองได้แล้วสบาย 9ดึงศอกมาลงหายใจเข้าขึ้นออก10 2ครั้ง11 12เป็นไง feel นี้ ทดแทนเครื่องได้ไหมเพราะว่าเราเหยียบ2เส้นไงถูกไหมมันดึงขึ้นไม่สุดไง วิธีแก้ทำยังไงก็คือเปลี่ยนเส้นวิธีที่1วิธี2ก็คือเหยียบเส้นเดียวไม่ต้องเหยียบ2เหยียบ2เส้นมันก็จะ แรงต้านเยอะ มันจะหนาขึ้นเนี่ย เอาลองดูนะครับเห็นไหม คุณก็ใช้เส้นเดียวก็ได้ไม่ต้องเหยียบขาเดียวเหยียบ2ขาจะ balance กว่า นี่ก็ได้เหมือนกัน ยากตรงไหนไม่เห็นมีอะไรยากเลย
อกไหล่ ขา แล้วก็วิดพื้น
ใช่เห็นไหม เหมือนวิดพื้นเลย ต่ำๆนะมันตรงนี้มันก็จะลื่นเนี่ยมันก็จะเลยบ่าใช่ไหมแล้วก็เอาไว้ข้างหลังนิดนึง ประมาณนี้ ถ้าอย่างนี้มันก็จะเลยบ่าเวลาวิดพื้นมันก็มาที่คอ ปรับให้มันอยู่ใต้ศอกนิดนึง แรงต้านเยอะหน่อย จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ไอ้พวก
แล้วมันโดนกับวิดพื้นแบบปกติ
มันแรงต้านไง เหมือนมีคนนั่งทับอ่ะเอาลองเล่นดูดีกว่าช้าๆลงหายใจเข้าขึ้นออก1เป็นไง2ต้านกว่าไหม3 4โอ้แข็งแรงกว่าเทรนเนอร์แล้วเนี่ย5 6นะฮะเดี๋ยวทำให้มันตึงนิดนึง มานี้ เอาลองดูเอาไป7มันต้องแบบล้างๆศอกนะ8ยังไม่ค่อยดี9 10เอา20ไปเลย20ไปเลย11 12อ้อดี13 14 15เป็นไง16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง ทำไมวิดพื้น20ครั้งไม่ได้อ่ะ เป็นไงต้านไหม ถ้าคุณแข็งคุณก็ใช้เส้นหนาๆ จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ยางยืดออกกำลังกายมากมายหรอกแต่ว่ามันสามารถ adapt ได้ จะเล่นไหล่เล่นอะไรอย่างเงี้ย เวลาผู้หญิงเล่นเขาก็จะเล่นเส้นเบาๆแค่นี้แค่2เส้นนี่แหละ
อยากเล่นเป็น
อ๋อ
เอาไว้แบบเวลาไปแบบ เที่ยวอะไรเงี้ยพี่มันจะได้แบบออกได้แบบสะดวกสะดวก
ยกข้อศอกขึ้น
อันนี้อะไร
ไหล่ เหมือนเล่น up right low ไหล่กับ trap นี่ให้นี่ ยกขึ้นไปข้างหน้าจับให้ต่ำลง front ไหล่หน้า
อืม
เห็นไหมฮะไหล่ตรงกลาง งอศอกนิดนึงเพื่อผลักไปด้านข้าง นะครับถ้ามันยากไปมันตึงแล้วก็เหยียบขาเดียว
อืม
เพื่อให้ space มันกว้างขึ้น สวยขึ้นใช่ไหมเพราะสองขามันยากอะมันต้านไปหน่อย ขาเดียว
อันนี้อะไรหน้า
ไหล่หน้าไหล่กลาง
ไหลหน้า นี้
ไหล่หน้าก็ anterior ตรงนี้
อันนี้
พุ่งไปข้างหน้ามืออยู่ตรงไหนได้ตรงนั้น
แล้วอย่างนี้คือ
ไหล่หน้า
แล้วอย่างนี้คืออะไรของการตรงนี้
ศอกไปด้านข้างไหล่ตรงกลาง middle เหยียดแขนไปข้างหน้า นะครับแขนตรง จริงๆไม่ต้องขยับก็ได้ค้างไว้นิ่งๆค้างไว้ก็โดน
แล้วก็ลงไม่เยอะ
ค้างไว้แค่นี้ลงหายใจเข้าช้าๆ ขึ้นนับหนึ่ง
ลงแค่นี้พอ
ใช่ถ้าเราลงสุดปุ๊บ
มันจะสบายแล้ว
มันพักไงเอาลองเล่นให้ดู สัก 20 1ช้าๆ2ค้างข้างบนนานๆหน่อย3เกร็งค้างไว้ไม่ต้องรีบ4ค้างนานๆ5เอาลองดู6อันนี้ง่ายเพราะว่ายางยืดเส้นบางเลเวล2
20
7 8มันก็พอฝึกแรงต้านทำให้กล้ามเนื้อทำงานอยู่10 11 12 13 14 15แขนตรง16อยากเล่นไหล่ต้องแขนตรง17 18 19ประมาณหนึ่งพอรู้สึกนะครับเพิ่มเทคนิคเข้าไปแขนตรงค้างไว้สัก10วินิ่งๆนิ่งๆ5 4 3 2 1ปล่อยโดนไหมเห็นไหม
เหนื่อยไหม
โอ้โหไม่น่าเหนื่อยนะกล้ามขนาดนี้ไป ยิ่งแขนงอยิ่งง่ายแล้วก็ผลักแขนออกไปนี่ดึงศอกไปข้างหลัง ขานิ่งๆก่อนโอ้โหมากลางศอกมาเอ๊บ แค่นี้ช้าๆนะอย่างงี้ยกศอกขึ้นสูงเกร็งไว้ก่อน ลงช้าๆ ขึ้น1ช้าๆดึงศอกไปข้างหลังหน่อยไปด้านข้าง2ลงหายใจเข้า3 4ข้อมือลงหน่อย5จินตนาการเหมือนเราถือดัมเบล side lateral 6ดีลงเยอะไป7 8 9คุณเหมือนหุ่นยนต์เลยอ่ะ10มา โอ้โหหมดแล้วอ่ะ โอเควันนี้ไว้แค่นี้กลับบ้านก่อนแล้วกันผ่านมา15นาที เป็นไง feel ไหม โอ้โหขาง่ายหลังมีเยอะมาติดเสาดึงนี้ก็ได้
ก็คือหลังๆอย่างนี้
มาติดกับสิ่งที่มั่นคงวัตถุดึงเป็น flex pull ดึง ตรงกลาง middle ดึง low ดึงจากข้างล่างขึ้นบนโอ้เยอะมากเล่นมือเดียวนั่งดึงบีบสะบัก อันนี้คือกรณีที่ไม่มีอะไรมัดติด นะครับก็เล่นเองแต่ถ้าเรามีเพื่อนอยู่เราก็มัดเพื่อน แล้วก็โยนลงน้ำ
แล้วเราก็
ไม่ใช่ละมันเหนียวไปหน่อย ขานี่จริงๆไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าเล่นพื้นฐานให้ดีก่อนเพราะว่ามันยาก ขาคุณไม่ค่อยแข็งแรง แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นแล้วก็ลองดู เอาแค่นี้เอาขาแค่นี้ เห็นไหมแค่นี้ล็อกธรรมดาแค่นี้จับให้สั้นนี้ก็ได้ แค่นี้คุณก็ชิด แล้วก็กางออกแล้วก็ squat หนึ่งครั้งก็ได้ ชิดและกางออกมีแรงต้านไหมได้ขาด้านนอก squat ก็ได้หรือคุณจะปล่อยก็ได้ถือสูงก็ได้เหยียดแขนก็ได้ นะครับย่อลงแค่นี้ ให้เชือกมันตึงตลอดถ้าเชือกมันผ่อนนี้มันก็จะง่ายเห็นไหมเชือกมันตึงถ้าเชือกมันผ่อนก็ไม่ต้องใช้ดีกว่าเหมือนไม่ต้องใช้
นี่ขาไม่ต้อง
ขาง่ายไหมล่ะ
แบบ แบก
มัดติดนี้ก็ได้เนี่ย
เผื่อเล่นๆได้
ใช่มัดติดนี้ก็ได้ แล้วก็ กางชิดกลางให้ได้สะโพกก้น ขาง่ายขาไม่ต้องใช้อะไรมากมาย
โอเคพี่แบบ
แขนก็ง่ายเหยียบขึ้นมา จับดึงมาข้างหลังผลักมาข้างหลัง
หลังแขนก็ หลังแขนท่านี้ได้ไหม
อันนี้ก็ได้ก็มัดติดข้างล่างต้องมีมัดติดแล้วก็ดึงขึ้นข้างบน overhead ต้องมัดติดข้างล่างหรือว่าตีนเหยียบก็ได้เอาตีนเตียงเหยียบแล้วก็ดึงขึ้นมา ยากตรงไหนอ่ะ
ไป
เอาเลย โอเคมา น่าจะไหว เมื่อคืนนอนกี่โมง
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนเหรอ
นอนดีนอน8 ชั่วโมงทุกวัน
คล้ายๆกัน ผมก็นอน3 ชั่วโมงรวมกันหลายๆวันก็เกิน8อยู่ ก็เห็นยังโอมบอกว่ายังไม่ได้นอน ใครนอน3 ชั่วโมงแล้วไม่ง่วงคุณก็มานั่งลงมา ถ้ามีเครื่องเล่นเครื่องก่อนยางยืดเนี่ยเอาไว้เล่นตอนไม่มีอุปกรณ์ จับต่อมือข้างนอก เงยหน้าขึ้น หายใจเข้าก่อนดึงลงหายใจออกเอ๊บช้าๆขึ้นหายใจเข้าช้าๆ1 2เอ็นหลังนิดนึงมา3นะครับ4ขึ้นหายใจเข้า5ไป6เล่นให้เกิน15 ครั้ง7